สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE FIRST ครับ ก็วันนี้นะครับผม เราออกมาที่ บ้านโคกสะอาดเป็นเชียงกงนะครับ พามาดูอะไร มากันสามคน
อะไรมือสองอะไรมือหนึ่ง
อะไรมือสองมือหนึ่งมือสองนี่
มือสอง อะไรเชียงกง
เดี๋ยวเราจะลงไปท้ายดูนะครับ แป๊บหนึ่ง จอดรถก่อน วันนี้มากระบะนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูอะไรกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ลงมา หน้าร้าน นี่ แล้วเจออะไรอะไรดีๆแล้วถ่ายดูครับ ก็ส่วนมากจะเป็นรุ่นเก่า
มันจะมาไหวป่านนี้ใช่ไหม มันเป็นไหม
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยนะครับ เดินไปทางนู้นนะ นี่ครับ เจออะไรเก่าเยอะแยะ โล มีดุมไหมดุมอยู่นี่ นี่ครับโอ้แป้ง
สวิง คืออะไร เดี๋ยวครับไปยืนไปเหรอ หรือแต่หกสอบมันไม่สาม ฮะ หกสอบสามกันแล้วกันนั้น
นี่เดี๋ยวพาไปดู อะไร เฮ้ยแป้งแป้ง ชุดสี เดี๋ยวค่อยมาดูค่อยมาดูครับเป็นชุดสี เผื่อทำสี นี่ รถเต็มเลย เดี๋ยวพามาดู มาเดินมาดู ได้ไปแต่นี้เลยยังได้เป็น ทางบนนู่นนะเดี๋ยวไปดูด้านบนนะ นี่ ดูแล้วเนี่ย ดูว่าเรียบร้อย อันนี้ยังชุดสีเงาๆเลย นี่ ฝาขอบเรียบร้อย ขอบแข็ง
ยังไง
ดุม
เขาจะพวกขาบูไว้สักทีนึง
อืม นี่ครับ ไปดูข้างในดูข้างนอกก็ได้ นี่นี่เครื่องเรียบร้อย ท่อผ่า ตามรูป <laughs> นี่ครับตอนนี้เจ็บเหี่ยวมาก
เว็บเอก
ไปรุ่น เจ็บเหี่ยวตรงไหน ครับเดี๋ยวถ่ายดูเลยอันนี้เป็นอะไรวะ อากิระอันนี้ คืออะไร เดี๋ยวหาขอดูเว็บรอยก่อนเพราะว่า บ้านมีแต่เว็บรอย
หรืออะไร
แข่งดีอยู่แต่ปีไหนเลย
ได้ดิพวกนี้ก็ใส่
ได้
แข่งพวกนี้ก็ใส่วีโอได้เอ้ยใส่ฟีโน่ได้ด้วย
ได้
แข่งเนี้ยใส่ฟีโน่ได้
ไอที่มาดูไอตอนหนุ่มไม่ใช่นี่ตรงไหนซื้อ
ใช่ อะไร
นี่
สวิง ลองเรียบร้อย
ไป
ทำไม่แข่ง
เว้ย
แข่งดุมพัก
ดุมแตก ดุมดัง
ใส่ฟีโน่
มาสองช่องกับ เจ เอ็ม ซี นะครับ นี่ ดูสามารถดูได้สองช่องนะครับ สมัครจะเป็นคลิกแล้วก็ รุ่นพวกใส่สองทีเก่าๆนี่ก็ฟีโน่ โลฮักครึ่งเลย นี่ก็เป็นรุ่นอะไรนี่รถตำรวจ ไทเกอร์ แม็กมีเดอร์ครบกัน เดี๋ยวไปดูอะไรข้างในอีกนะครับ ดูฟีโน่
อะไรวะ
ประกับเนี่ยวะ กาฟีโน่ไหม
เลย
กับเดิม
มันขาดแต่หลักตอนนี้รถนี่ ฮะเออ
เดี๋ยวประกับเดิมไหมล่ะ
ประกับ
นี่
ขาดแต่ใดรถเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวหาดูปั๊มดิ
ต่ำเขามือดีๆเขาก็ถอดเก็บไว้มั้ง
ปั๊มบน หรือค่อยซื้อใหม่ก็ได้
วันดีๆมันอยู่ข้างใน
อืม เดี๋ยวดูห้องนี้บ้างนะครับ อะไรวะเรียบร้อยไม่ใช่นี่ เพราะปาดแต่
แล้วก็บล็อกเอง
นี่ดู นี่
คนแรงเถอะโอ้
สภาพ
จุดไฟ
ดูยาวเลยครับเบาะอะไรก็ยังดีอยู่
กดบังเลย
นี่ <laughs> กี่ร้อยวะนี่ เบาะ
นี่โอเค
ปาดบาง เข้าไป
เก็บแท็บเล็ต
มีดุมเลยนะ โอ้ดูดุมที่ดุม
ก็พูดดังเลย เท่
สวยดีวะ อะไรวะ
กด อาร์ ซี นะ
เอออาร์ซีร้อย นี่ครับ เดินดู
เรียบร้อยเป็นไงมันจะ
เดินเข้าไป
พวกดำ มาฟิน
ดุมอ่ะ ตอนนี้จะเน้นดูดุมก่อนครับเพราะ เราก็จะไปใส่โลใหม่ ไปทำทรงชิงนี่
โอ้
<laughs> ได้ไปเลย
ชกกระบะ
ปั๊มนี่ก็น่าจะดีอยู่นะ เป็นโชค
แต่มันไม่ต้องการเนี่ย โลมันก็ดุมดุมอย่างดี
ถ้าดุมมาได้อยู่ ตอนนี้รู้สึกเก็บเยอะ
ไม่พบกลางร้าน
อืม อาจจะเข้ามาสื่อกันว่า
ใส่หายากเนอะ
เดี๋ยวก็บูเดิน มาถอด
ก็ดีเลย
นี่นี่ดูเขาถอด
นี่ทางยาว
อืม
ริปเปอร์
หุ่นไหนนี่ เรียบเหรอ
เงินตก
ดุมแตกไหมล่ะ
เป็นเล็บ
เดี๋ยวไปดูอะไรข้างในต่อนะครับ นี่ครับส่วนตรงนี้ก็เป็น อะไรที่ถอดมา
เดี๋ยววะแต่อย่างแฮนด์เวฟมันใช่เหรอ
ดูก่อนดูตรงนี้
มันแบบแฮนด์เวฟโคตรใช่ไหม
อืม
สมัยไม่แต่มันกดไปเกิดเนาะ
มันเป็นแม็กข้างใต้
กดไปเกิด
ใช่ใช่เป็นแม็กเทอร์ แต่เป็นแม็กเทน่า
อืม
แม็กเทน่า
รู้อะไรยังยังครับ
ยัง
เดี๋ยวอันนี้อะไร
ข้อคาร์บอนเลย
อืม กระจกอย่างไร
ไม่ไหวตัวพี่เจ
เล็กเอ็ก
ใช่ไหม
ตัวพี่เจ
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตัวเก่าตัวเก่าไม่ได้นอนจอเดียวนะ
อืม
เรียบ
เราว่าบ้านเดี๋ยวเราเขากิน
นอนพอด
มันอยากได้นะ
เดี๋ยวจะลง
เดี๋ยวไม่รีบอุตส่าห์มาตั้งไกล
อืม
ตอนท้ายคลิป
เดี๋ยวก็ถ่ายเรื่อยๆนะครับ
มา
โอเคครับนี่ก็เป็นด้านหน้าที่ถ่ายตอนแรก ส่วนมากจะดูอะไรเรียบร้อย แป๊บหนึ่ง
จ้ะ
ดูกันไหม
ช่วงเรียบร้อย ดูหินนะพี่พี่ด้วย
เอ๊ะ
นะ ดูดูโชคตัวอะไรมันจะเปิดมัด
ที่ไหน ใส่แจ็คจะไม่ใช่
ผมจะถ่ายไปเรื่อย โอเคครับตอนนี้สดุมมีโอ
เอาไหน
พี่โนเจาะ
ก็
ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวไปทำสีนะครับ แล้วก็คัดคัดอะไรน่าจะใช้ได้ปกติเลยนะครับ เอาเป็นเจาะลูกดาวนะครับเดี๋ยว โอเคครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์หรือเห็นอะไรอะไรอะไรอันไหนดีนะครับก็ คอมเมนต์ได้นะครับ นี่ก็ไกลจากบ้านอยู่นะครับก็วันนี้ได้ดูมาหนึ่งอัน
เดี๋ยวไปเก็บที่ที่ไหนนะ
นี่นะครับผม ก็ส่วนหน้ามันเป็นโทรทัศน์อะไร
ครับผมตอนนี้ก็ได้ออกมาแล้วครับผมได้ดุมเวฟ ไม่ได้ดุมฟีโน่กลึงมานะครับผมเราจะเดินออกจากร้านแล้วนะ
นี่ครับนี่รถมา
ได้อะไรอะไรก็ คอมเมนต์นะครับผม
ครับผม
คลิปสั้นๆเนาะครับ ไม่แน่ครับเราจะไปดูร้านอื่น
ขายทอง
อยากดูอีกท่อหนึ่งก็
นี่ นี่ ยืนเราก่อน
ก็สลับวันนี้มีกันครับพี่เจ้าฝากกดไลค์ไปตามก็สลับคลิปนี้มีกันครับบายจ้า ไปดูมาหนึ่ง
ขับรถก่อนนะครับ